สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกัน วันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตกขาวนั่นเอง <laughs> คืออยากจะบอกว่า <laughs> คุณผู้ชายอย่าฟังเลยนะคะ ก็สำหรับคุณผู้หญิงดีกว่า บางคนเห็นแล้วมันตกใจไง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าตกใจนะ แต่ว่าก่อนที่จะฟังอยากจะให้ฟังเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งเราจำรักพี่ลิสเดอะสตาร์ชอบมาก ชอบพี่ลิสมาก ก็เพลงนี้ค่ะ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปลองฟังดูนะ ทำใจก่อน เพลงเพอมาก เพลงเพอมากจริงๆ เฮ้ยทำไมเพลงยังไม่มา
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไป แต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้ว และคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ โอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป
อ่ะก็พอแค่นี้ละกัน เดี๋ยวจะให้รู้ว่า เพลงนี้เป็นเพลงของพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะคะ เขากำลังจะไปเรียนหมอแล้ว ก็ขอแนะนำให้ฟังรักหนึ่งคำจดจำตลอดไป ไปฟังกันเยอะๆนะคะ อ่ะเรามาเกี่ยวกับภาวะตกขาวกันมากดีกว่า จะเป็นยังไง ภาวะตกขาวนี้เนี่ยซึ่งบางทีเราเอ่อเรียกว่า อะไรมุสกิตเหรอ แล้วก็ไม่รู้นะหรือว่า ฤดูขาวนั่นเอง เป็นภาวะหนึ่งค่ะที่สตรีส่วนมากจะต้องประสบ และทำให้สตรีจำนวนไม่น้อยมาพบแพทย์และศูนย์ตินรีแพทย์ภาวะดังกล่าวอาจเป็นอาการที่แสดงออกมาจาก เอ่อออกมาจากการตอบสนองต่อ ฮอร์โมนในสตรีที่ปกติหรือจากการที่ว่ามันเป็นโรคที่ไม่รุนแรงแรงมันมันมันเป็นโรคที่ไม่รุนแรงเรื่อยไปจนกระทั่งถึงโรคที่รุนแรงก็ได้ดังนั้นภาวะนี้ก็จึงมีความสำคัญ มิใช่น้อยเลย ตกขาวคืออะไร ตกขาวเนี่ยมันจะเป็นของเหลวๆใดๆที่ไหลออกมาจากนอกออกไหลไหลออกมานอกจากช่องท้องแต่มันไม่ใช่เลือด ของเหลวดังกล่าวส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกสร้างจาก ช่องช่องคลอดปากมดลูกแล้วก็อวัยวะข้างเคียงบริเวณปากมดลูกนั่นเองนะคะไอ้ปากปากช่องท้องขอโทษทีค่ะปากช่องท้องลักษณะของตกขาวเนี้ยมันจะมีความแตกต่างไปกันกันไปขึ้นมันมันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทั้งในขณะที่อยู่ในภาวะปกติหรือว่ากำลังเป็นโรคอยู่ก็ตามนะคะ ภาวะ ตกขาวที่เป็นปกติเป็นอย่างไรก็คือแล้วก็จะมันจะเกิดอย่างไรล่ะก็คือมันจะเป็นปกติมันจะทำยังไงมันจะดูยังไงตามปกติแล้วในสตรีที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์อีกในหนึ่งก็คือสตรีที่อยู่ในช่วงเวลาที่ยังมีประจำเดือนอยู่หรือว่าจะมีฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเจริญได้เต็มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแตกต่างกันในตามเอ่อการไปตามระยะของประจำเดือนนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้นะมันก็จะมีผลต่อการเจริญเอ้ยกะเอ่อมีผลต่อ ลักษณะของเหลวที่สร้างขึ้นจากอวัยวะต่างๆในระบบสืบพันธุ์สตรีดังนั้นค่ะในช่วงกึ่งกลางในช่วงกึ่งกลางรอบประจำเดือนหรือว่าระยะใกล้เคียงกับการตกไข่ซึ่งมันเป็นเวลาที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนะคะทำให้ในช่วงเอ่อเวลานี้จะมีตกขาวลักษณะที่ว่าค่อนข้างเหลวใสๆอะไรเงี้ยปริมาณมากกว่าระยะเวลาอื่นส่วนตกขาวในระยะเวลาอื่นเนี่ยจะมีสีขาวขุ่นคล้ายแป้งเปียก ทุกคนเคยเห็นแป้งเปียกใช่ไหมนะนอกจากนั้นแล้วตกขาวที่เป็นปกติเนี่ยควรที่จะไม่คันแล้วก็ไม่มีกลิ่น ถ้าตกขาวของท่านมีลักษณะดังกล่าวมานี้ถือว่าปกติไม่มีความจำเป็นต้องรักษาอย่างไรก็ตามค่ะสตรีแต่ละท่านเนี่ยจะมีปริมาณตกขาวที่แตกต่างกันไปแน่นอนบางท่านอาจจะมีปริมาณตกขาวมากจนเปื้อน ชุดชั้นในอยู่หลายวันในแต่ละเดือนเลยแต่สำหรับบางท่านอาจจะมีปริมาณน้อยจนไม่รู้ว่ามีตกขาวเลยก็ได้นอกจากนี้ฮอร์โมนในสตรี เอ่อในวัยดังกล่าวจะทำทำให้เซลล์ในช่องคลอดเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็จะมีการสร้างประเภทแป้งที่เรียกว่า ไกลโคเจนซึ่งจะถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยแบคทีเรียชนิดหนึ่งให้เป็นกรดอ่อนๆภาวะนี้นะคะจะช่วยป้องกันการรุนการเขาเรียกว่าการรุกรานจากเชื้อโรคชนิดอื่นที่ก่อให้เกิดความผิดปกติได้นั่นเองแต่ว่าภาวะตกขาวที่เป็นปกติเป็นอย่างไรมีสาเหตุจากอะไรภาวะตกขาวที่เป็นผิดปกติคือตกขาวปกติผิดปกติเนี่ยจะมีลักษณะที่ต่างออกไปจากที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ก็คือจะมีสาเหตุใหญ่อยู่สองประเภทก็คือสาเหตุจากการติดเชื้อและสาเหตุจากการไม่ติดเชื้อนั่นเองตกขาวที่มีสาเหตุจากการติดเชื้อตกขาวเนี่ย จากสาเหตุนี้เกิดได้จากเชื้อไวรัส แบคทีเรีย ราและก็พยาธิในช่องท้องเออช่องคลอดนะคะตกขาวประเภทนี้บางชนิดจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเฉพาะตัวดังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะคือตกขาวที่มีสาเหตุจากเชื้อไวรัสเนี่ย เชื้อไวรัสบางชนิด เป็นเชื้อโรคที่ติดต่อมาโดยการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อ คือบางครั้งอาจจะไม่มีการเอ่อจะไม่มีอาการที่ว่าชัดเจนมากนักว่าคุณติดเชื้ออะไรอย่างนี้ตัวอย่างของโรคในกลุ่มนี้ได้แก่โรคเริมโรคเรอเริม เอ่อซึ่งมันเป็นโรคที่มันไม่หายขาดอะนึกออกไหมจะมีลักษณะเป็นตุ่มใสๆขนาดเล็กต่อมาเนี่ยก็จะแตกเป็นแผลแผลแบบแสบแล้วก็จะมีตกขาวสีเหลืองมีกลิ่นผิดปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งแรกที่มันปรากฏกาอาการขึ้นมา อย่างที่สองตกขาวที่มันมีสาเหตุของเชื้อแบคทีเรียนั่นเองตกขาวประเภทนี้จะมักมีสีเหลืองนะคะหรือว่าค่อนข้างจะเขียวเลยแหละอาจจะมีอาการคันในบางรายเชื้อบางบางชนิดเนี่ยอาจจะเกิดตกขาวมีกลิ่นคาวปลาหลังจากมีการร่วมเพศกันแล้วแต่ในกรณีที่มีการติดเชื้อหรือเอ่อจากโรคหนองในจะมีตกขาวสีเหลืองอาจร่วมกับ มีอาการปัสสาวะแสบคันก็ได้และต่อมาตกขาวมีสาเหตุจากเชื้อราบ้างเชื้อราค่ะในช่องคลอดมันจะทำให้เกิดอาการตกขาวสีขาว นะคะ จะมีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆคล้ายกับนมที่ทารกเนี่ย แบบแหวกออกมาแล้วก็มีอาการคันช่องคลอดการตกขาวชนิดนี้มักจะไม่ได้เกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์สาเหตุที่พบบ่อยเกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะน้ำยาเอ่อน้ำยาสวนล้าง เขาเรียกว่าไงน้ำยาสวนล้างช่องคลอดที่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะหรือในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมันเอ่อมีภูมิต้านทานที่ต่ำอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานผู้ป่วยที่กำลังใช้ยามีฤทธิ์กด ภูมิคุ้มกันอยู่นะคะ เอ่อภูมิภูมิต้านทานพูดผิดเฮ้ยวันนี้เป็นไรพูดผิดบ่อยจังเลย ตกขาวที่มีสาเหตุจากเชื้อในเอ่อเชื้อในพยาธิในช่องคลอดช่องท้องช่องคลอดอะถูกแล้วเออช่องคลอด พยาธิชนิดนี้เนี่ยมันเป็นโรคติดต่อ เชื้อคือมันเป็นติดต่อเชื้อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่งมันจะมีสีเหลืองอาจเห็นเป็นฟองมีอาการที่ว่ามันคันบริเวณช่องช่องคลอดแล้วก็อาจจะมีกลิ่นเปรี้ยวเล็กน้อยตกขาวที่มีสาเหตุจากการไม่ติดเชื้อบ้างนะคะเราจะมาดูกัน ตกขาวผิดปกติประเภทนี้ค่ะจะมีสาเหตุได้จากการระคายเคืองหรือว่าการแพ้สารเคมีนั่นเองนะคะจากมะเร็งในอวัยวะสืบพันธุ์สตรีอย่างเช่นมะเร็งของปากมดลูกช่องท้อง ท่อมาท่อนำไข่รวมทั้งค่ะเอ่อ เกิดจากการที่ว่ามีสิ่งแบบปลอมในช่องคลอดนั่นเองท่านเนี่ยจะทำอย่างไรในกรณีที่มันเกิดปัญหาตกขาวท่านที่ประสบปัญหาตกขาวที่มีลักษณะ เอ่อปกติผิดปกติดังที่กล่าวมาเอ่อข้างต้นนั้นเนี่ยท่านก็ไม่จำเป็นก็คือถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบปกติเราไม่ได้เป็นไรก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องรักษาอย่างไรก็ตามแต่เพียงแต่การเพียงแต่ควรที่จะมาพบเอ่อสูตินรีแพทย์ของท่านเพื่อที่จะตรวจภายในพร้อมทั้งตรวจมะเร็งปากมดลูกของท่านทุกปีด้วยมันก็จะดีนะคะมันจะเป็นการป้องกันไปด้วยในตัวแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีอาการตกขาวที่มันผิดปกติ กล่าวก็คือ มันมีทั้งสี กลิ่นผิดไปจากปกติหรือว่าอาจจะมีอาการคันร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะได้รับการตรวจรักษาให้ถูกต้องตามสาเหตุดังทั้งทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเนื่องจากว่า เอ่อการรักษาที่มันตรงตามสาเหตุจะทำให้โรคเนี่ยมันหายได้เร็วขึ้นอย่างเช่นในกรณีที่ตกขาวจากเชื้อราเอ่อแพทย์เนี่ยอาจจะให้ยาเหน็บรักษาด้วยนะคะโคไทมาโซลหรือว่าถ้าจะเป็นจากเชื้อพยาธิในช่องคลอดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ยายารับประทานเมโทนิดาโซล ประการที่สองสาเหตุของตกขาวที่มันผิดปกติบางครั้งอาจจะเกิดจากมะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์สตรีได้ โรคดังกล่าวนี้ควรที่จะได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะส่วนประการสุดท้ายก็คืออ่าถ้าเกิดว่า อาการตกขาวของท่าน มีสาเหตุจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ท่านควรที่จะได้รับการตรวจตรวจหาพร้อมกับการรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นที่อาจจะเกิดร่วมกันด้วย เอ่อรวมทั้งค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจรักษาคู่สมรสด้วยนะคะจึงจึงจะไม่ไม่ทำให้ท่านแล้วก็คู่สมรสเนี่ยเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็เกิดโรคขึ้นอีกภายหลังค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้กันมากแล้วนะคะก็ลาไปก่อนกับเพลงพี่ฤทธิ์อย่าลืมรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ